ค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่ FC วันนี้ก็พามาเยี่ยมน้องมิวนะคะ คุณลุงกลับบ้านแล้วค่ะแม่แม่ คุณลุงกลับบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ครบค่ำ เราจะมาตั้งแต่ตอนกลางวัน แต่ว่าอากาศมันร้อนมันไล่ไม่ได้เลย คือตรงนี้มันโล่งหมดเนาะ ต้นมงต้นไม้ไม่มีอะ นี่ก็จะมาแจ้งให้ทราบว่าเราได้อะไรคุณตา ได้ช่างนะคะ ช่างที่จะมาทำบ้านให้กับน้องมิว ซึ่งเป็นช่างคนใหม่นะคะ ได้ประเมินราคาได้เก็บรายละเอียดมาก็ทั้งหมดนะคะ เป็น 96,635 บาทนะคะ แต่ว่าราคานี้เป็นราคาที่เป็นราคาของเหล็กณวันนี้นะคะแม่ๆ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้ไปหาเถ้าแก่ที่ร้านเหล็กแล้วว่า เหล็กเขาจะนิ่งให้เราราคานี้ไปยาวนานสักเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่าเหล็กล็อตนี้เขาขายเป็นล็อตค่ะล็อตนี้เขาได้ราคานี้ต่อไปเขาสั่งล็อตใหม่มาก็คือราคาเพิ่มขึ้น แต่จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็ที่เราบอกว่า 90,000 กว่าคะแนน 96,000 นี่ก็เป็นเหล็กณตอนนี้นะคะ ถ้าของในร้านเหล็กในร้านเขาขายหมดเขาก็ขายราคาใหม่นะ อันนี้ก็มาแจ้งให้แม่ๆทราบเนาะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ถ่ายอัปเดต คือคุณยายมาถ่ายทุกวันนะคะแม่ๆแต่มันถ่ายไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะ มันร้อนมากแล้วมันก็ถ่ายไม่ได้ เพราะว่าโทรศัพท์ของคุณตาก็โทรศัพท์ของเรามันใช้การมานานแล้วนะ <laughs> ก็ไม่มีแม่ๆเนาะใจบุญนะ คุณแม่ใจบุญท่านก็ได้ยื่นความจำนงมาณตอนนี้นะคะ ก็มีคุณแม่นกสายลุงนะท่านบอกว่าเสาหนึ่งต้น สังไทยหนึ่งแผ่นนะคะแล้วก็มีคุณแม่เบสนะคะท่านก็บอกว่าช่วยมา 10,000 คะแนน แล้วก็มีคุณแม่ทัศพรนะท่านก็บอกว่าเสาสามต้นนะคะเสาสามต้นให้กับแล้วมอบคะแนนให้กับคุณลุงนะคะซึ่งเป็นพ่อควานไป500คะแนนนะ เพื่อจะเป็นการใช้จ่ายเนาะค่ะเป็นการใช้จ่ายดูแลตัวเองดูแลน้องช้างนะคะ ก็ยังมีคุณแม่จอยนะคะ500คะแนน แล้วก็มีคุณแม่
สุภัตรา
สุภัตรานะคะ200คะแนนแล้วก็มี คุณแม่สิมมานะคะ
1,000 ครับ
1,000 คะแนนนะ ก็แม่แม่ FC ท่านไหนที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็อยากจะร่วมด้วยช่วยกัน มาสร้างบ้านให้กับน้องนะคะก็เรียนเชิญนะคะ ต้องบอกนะคะต้องขอย้ำนะคะแม่แม่ว่า เหล็กราคาไม่นิ่งนะคะราคาไม่นิ่ง
ราคาไม่นิ่ง ราคาไม่นิ่งนะครับ
ใช่ นะราคาไม่
เพราะว่าเรา
เอาไหนคุณตามา
อะไร
ยืนอยู่ข้างหน้า
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็ไปดูเหล็กมาครับคุณแม่ครับราคาไม่นิ่งนะครับณเวลานี้ราคานี้แต่ต่อไปเราไม่รู้ว่า
ทุกอย่างนะทั้งสันไทยทั้งเหล็กเลยนะคะ
ทุกอย่าง ไม่รู้จะขึ้นขนาดไหนนะครับอันนี้คุยกันมาแล้วขึ้นมาเมื่อเช้านะครับไปหาเมื่อเช้านะครับไปคุยกับร้านเหล็กนะครับว่า
แต่ขึ้นขนาดไหนไม่แน่ใจเนาะ เมื่อเช้านี้ ทางร้านเขาแล้วนะคะ
เหล็กจะขึ้น
ล็อตหน้านี่จะขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าขึ้นราคาเท่าไหร่
ใช่แต่ว่า ในเวลานี้อยู่ขนาดนี้
อยู่ในราคา
นะครับ แต่อันละ
คือ 90,000 แต่ราคาช่างยังเหมือนเดิมค่ะคุณแม่ราคาค่าช่างยังเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเนาะ วันนี้เรามาค่ำเพราะอะไร กล้องนะครับกล้องโทรศัพท์คือไปไม่ไหว
มาโทรศัพท์ไปไม่ไหวค่ะแม่ๆก็ต้องมาค่ำๆนะ
แล้วเรามาค่ำๆหน่อยนะครับ เราก็มาถ่ายวิดีโอนะครับ
ก็เลยเจอคุณลุง ตอนกลางวัน
เพื่อจะบอกกับแม่ๆ
เอามาเว้าวะเอามาเว้าช่วยกันเว้า ช่วยกันชี้แจง
ก็คุณยายก็ชี้แจงหมดแล้วนะครับ เรื่องการชี้แจงเนาะคุณยายก็ได้ชี้แจงโดยรายละเอียด รวมเบ็ดเสร็จนะครับทั้งค่าช่างค่าอะไร 96,000 เท่าไหร่นะ
96,635 บาท
ใช่ครับนั่นเป็น รวมทั้งค่าช่าง
ใช่ณทุกรายละเอียดเลยคือณตอนนี้
ใช่ทุกอย่าง ครับทุกอย่าง
แต่ว่าเราก็ห่วงว่าราคาที่พูดเนี่ยมันจะไม่ได้ยาวแล้วก็เลยไปถามทางเฒ่าแก่เลยนะตอนแรกก็ขอถ่ายรูปอยู่นะคะแต่เฒ่าแก่ไม่อนุญาต <laughs> แต่ก็ได้พูดคุยกันนะ แกก็บอกว่าราคานี้ไม่นิ่งเขาก็เฒ่าแก่บอกว่าไม่เคยขายเหล็กถูก มากขนาดนี้นะคะอันนี้ขายเหล็กถูกในตอนนี้ขายเหล็กถูกมากเลยในราคานี้นะ แต่ก็อยากจะให้ซื้อเนาะอยากจะให้บ้านหลังนี้
ทุกร้านเนี่ย ทุกร้าน
ทุกร้านค่ะที่เราเช็คโทรถามเพราะว่าเขาก็มีไม่ได้มีสาขาเดียวนะเขามีสาขาทุก
ทุกร้าน ใช่
อำเภอเลยในจังหวัดสุรินทร์เรานะ
แต่ว่าร้านนี้แหละที่เขาลดให้พวกเราท่อนละ
แต่เจ้าของท่านนี้นะคะ ใช่ร้านนี้นะคะ
ที่เขาลดให้ได้นอก
ที่เขาลดได้นะคะแล้ว
นั้นไม่ลดเลยถ้าราคาเท่ากันเปี้ยเลย
ถ้าถามร้านอื่นก็
ถ้าราคาเท่ากันหมดเลย
ราคา 580
ใช่
580นะ
เปี้ยเลยนะครับ
580 คะแนน
แต่ว่าร้านนี้เป็นร้านค้าประจำก็ลดให้
ก็ลดให้นะแต่ก็
ดีนะครับถือว่าโชคดีมากๆ
บ่รู้ว่าสิโชคดีหรือว่าจั่งใดดอกเพราะว่ายังบ่ทันได้ซื้อ
แต่ว่ากลัวจะขึ้นนั่นแหละ
ยังบ่ทันได้ซื้อนะคะ
ครับผม
ยังไม่ได้ซื้อนะคะ แม่ๆ ก็รอความรักความเมตตาจากแม่ๆ ที่ได้เข้ามาผ่านมาเห็นนะคะ ผ่านมาเจอมาเห็นก็แม่ๆ ท่านไหนอยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ สร้างบ้านให้กับน้องนะ ให้สำเร็จโดยเร็วที่สุดก็จะได้ในราคานี้นะคะแม่ๆ แต่ถ้าไม่ได้อาจจะยาวก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็บอกให้กับแม่ๆ ได้รับทราบเนาะ ว่าแม่ๆ ได้ทุกท่านรับทราบแล้วก็ต้องกราบเรียนเชิญแม่ๆ ทุกท่านเลยนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำบ้านให้น้องนะคะ ให้น้องได้มีบ้านอยู่หลบแดดหลบฝนหลบลมนะ หลบความร้อนนะ นี่นะคะ นี่อันนี้ก็เป็นตอนกลางวันนะ น้องก็จะอยู่ใต้ ใต้ชายคาเนี่ย
โอเคก็
นี่แหละค่ะ ตอนกลางวันน้องก็จะอยู่ใต้ชายคานี้นะคะแม่ๆ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ